สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้น่าจะเป็นอีกวันหนึ่งนะที่ผมมารีวิวสินค้าที่น่าสนใจนะครับ แต่เพื่อนๆอาจจะแปลกใจนิดนึงนะ ผมจะเริ่มทำเป็นคลิปนะครับ แนะนำกับพวกสินค้าที่น่าสนใจนะ แล้วก็มาแชร์ให้เพื่อนๆดูกันครับ เป็นสินค้าคุ้มค่า สินค้านวัตกรรมอะไรก็แล้วแต่นะ เป็นแบบที่ผมชอบอะนะ ประมาณนั้นนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจได้ไปติดตามหาซื้อกันนะครับ อย่างวันนี้ผมก็มีสินค้าตัวหนึ่งที่แบบเฮ้ยผมดูมาแล้วมันน่าสนใจมาก นะครับ จริงๆผมซื้อไว้แล้วนะครับ แต่ก่อนหน้านี้ผมซื้อไว้ ตอนช่วงวันแม่นะครับ ซึ่งวันแม่เนี่ยได้มาผมได้มา จำไม่ผิดผมได้มา 20,000 20,000 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่ว่าวันนี้มันถูกมากนี่ผมให้เพื่อนๆดูนะครับ Shopee เนี่ย Shopee นะครับนี่ Shopee ผมได้ไปเจอกับตัวสินค้าตัวหนึ่งมา ก็คือเครื่องดูดฝุ่น ถูพื้นที่เป็น หุ่นยนต์นะครับ แล้วมันแบบว่าถูกมาก ผมบอกเลยครับว่า ต้องซื้อนะ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Ecovacs นะครับ รุ่นคือ Ozmo T8 AIVI ตัวนี้ดียังไงครับ ตัวนี้คือเป็นหุ่นยนต์ที่มีกล้องนะครับ ที่ สามารถจะ ใช้เป็นกล้องตรวจการในบ้านได้ เวลาที่เราแบบ ไม่อยู่บ้านแล้วเราก็อยากจะทำเป็นกล้องวงจรปิดให้มันเดินสำรวจในบ้านเนี่ยตัวนี้ทำได้นะครับ ถ่ายทั้งวิดีโอและภาพนิ่งมาหาเราได้ด้วย ตัวเครื่องเนี่ยมี ลำโพงนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถใช้สมาร์ทโฟนเรา iPhone เราใช้ Android นะครับของเราเนี่ย พูดคุยที่โทรศัพท์เนี่ยแล้วเสียงก็จะไปดังที่ตัวเครื่องดูดฝุ่น <laughs> คิดดูดิ แล้วก็ตัวนี้มันเจ๋งตรงไหนนะครับ ก็คือในเรื่องของ ตัวการถูพื้น เอาเรื่องกล้องก่อนแล้วกัน เรื่องกล้องเนี่ยมันสามารถจำแนกได้ครับว่ามีวัตถุที่ขวางมันเป็นอะไรบ้าง แล้วมันก็จะทำการหลีกเลี่ยงนะครับ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ผมประทับใจมากเลยก็คือบ้านผมมีการเลี้ยงแมวเอาไว้นะ แมวก็อยู่ในบ้านบางทีมันก็ชอบปล่อย อุจจิแมวอะ่ะ แล้วหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นตัวเก่าผมมันก็ไถไปเลย แต่ตัวนี้ไม่เป็นครับ ตัวนี้ผมบอกเลยว่าผมลองทดสอบแล้ว อุจจิแมวนี่แหละ ก้อนอึแมวนะครับ มันขวางอยู่ ตอนผมทดสอบเนี่ยผมก็ระวังมากเลยนะกลัวว่ามันจะไปทับนะครับ ผลปรากฏคือมันเลี่ยงครับ มันไม่ทับ มันไม่ดูดไปถู อันนี้ผมประทับใจจริงๆ กับอีกอันหนึ่งที่ผมว่ามันเจ๋งมากเลยก็คือในเรื่องของ การถูพื้นนะครับ การถูพื้นเนี่ยในเซตนี้เขาจะให้ตัว Ozmo Pro มาด้วยนะครับ Ozmo Pro เนี่ยมันคือตัวขัดพื้น ผมไม่แน่ใจจะเห็นไหม ตัว Ozmo Pro คือตัวขัดพื้น ตัวขัดพื้นก็คือตัวเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ย มันจะมีแท้งน้ำแล้วมีตัวขัดพื้น ซึ่งขัดพื้นตรงที่ว่าเนี้ย มันจะ ขยับ นะครับ ในจำนวนครั้งที่เราไม่สามารถจะถูได้เลยปกติเราใช้มือมนุษย์ถูใช่ไหมเราก็จะถูได้ไม่ได้ความเร็วเท่ากับที่มันทำเพราะว่ามันสามารถจะ เขาเรียกอะไรสั่นสะเทือนในการสั่นการถูได้ถึง 480 ครั้งต่อนาที ซึ่งอันนี้บอกเลยครับว่าผมได้ทดสอบแล้ว เพราะว่าผมซื้อมาใช้แล้วมันถูได้ดีกว่าตัวที่ผมเคยใช้เยอะมาก ก่อนหน้านี้ผมเคยใช้เสี่ยวมี่ ตัว S5 มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ปัจจุบันของเสี่ยวมี่จะเป็นรุ่น S6 นะครับ ตัวนี้เนี่ย ผมลองแล้วใช้ดีมากนะครับ แล้วก็ในชุดเนี่ยเขาจะให้หัว ของการถูพื้นแบบธรรมดากับหัวที่เป็น Ozmo Pro เนี่ยมาเปลี่ยนได้นะครับ ในชุดแถมตัว ผ้าที่ใช้ในการ ถูพื้นให้มาด้วยนะ ก็ถือว่าคุ้มค่ามากนะ กับราคาเนี้ย 16,900 คิดดูดิ ถูกจริงๆครับ ไม่ซื้อก็บ้าแล้วนะ แล้วก็มันเป็น flash sale นะครับ ก็ จะเรียกว่าอะไรเนี่ย ผมกดไว้เนี่ยไหม16,900 แล้ว 16,900 ตรงนี้นะ บอกเลยครับว่ามันมีส่วนลดจากร้านค้าอีกนะครับ ในกรณีนี้ถ้าสมมุติผมกดซื้อสินค้าถูกไหมในตะกร้าผมมันมีอยู่แล้วนะ ผมให้ดูนะ ในตะกร้าผมเนี่ยผมก็ list ไว้ซะหลายอันเลยเห็นไหมสมมติผมกดลงไปนะ แล้วผมก็เลือกโค้ด ใช่ไหมผมก็จะมีโค้ดอีกว่าผมจะลดอะไรอีกไหมสมมติผมเลือกอันนี้นะ ผมกดโค้ดไว้ไงเห็นไหม500เห็นไหมผมได้คืน500 coin เห็นไหม แล้วลองดูครับ ผมได้คืน500 coin จากเมื่อกี้ 16,900 ถูกไหมคราวก่อนเนี่ยผมมีการกดโค้ดไว้ก็คือได้รับส่วนลด 1,000 บาทเห็นไหมครับเนี่ยตรงเนี้ย 1,000 บาท มันเหลือ 15,900 แล้วผมได้ coin คืนอีก 500 coin มันเหลือ 15,400 มันไม่รู้จะพูดยังไงแล้วมันถูกมากอะและที่สำคัญอะกดชำระเงินดูก็ได้อะ กดชำระเงินดูคิดดูครับ จัดส่งยังส่งฟรี อะไรมันจะดีขนาดนั้นถูกไหมเห็นไหมแล้ววิธีการชำระเงินเนี่ย สังเกตอยู่นะ ผ่อนชำระบัตรเครดิตได้อีก อะไรมันจะขนาดนั้นเนี่ยคิดดูดิอ่ะ 0% อีก 10 เดือน โห มันสุดๆแล้วจริงๆครับ อันนี้บอกไว้เลยครับว่า มันดีมาก ผมทดลองใช้แล้วก็ฝากไว้กันครับ วันนี้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูคร่าวๆนะครับว่า มัน เป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ดีมากนะ control การใช้งานแล้วก็มันสร้างในเรื่องของแผนที่นะ เวลาที่เราเข้าไปควบคุมในส่วนของหุ่นยนต์ให้มันแบบเดินไปในจุดที่เราต้องการ หรือว่าสร้างโซนของตัวห้องไว้ผมจะมารีวิวดูแล้วกัน ยังไงวันนี้ผมแค่ รีวิวนะครับว่าสินค้าตัวนี้น่าใช้น่าซื้อนะครับ ก็ฝากไว้แล้วกันนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปนะครับ วันนี้ฝากไว้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ